สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่บ้านที่เก่าเด้อพี่น้องสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักงิ้วครับเมี่ยงบักงิ้วเนาะ
ตำเมี่ยงบักงิ้ว กินเมี่ยงพี่น้องกินเมี่ยง
กินเมี่ยงซอย
ตำใหญ่
เมี่ยงงิ้ว
ข่าหัวสิงไค
เออ
รถทานซะก่อน
คนนี้ไข่
นะครับ
พอ
กับลำขาอ่อน
น้ำข่าอ่อน
หอยแบบเบียร์คู่เลย
นี่ก็บักงิ้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่บักงิ้วฝาน
อืม
เปลือก
ลอกเปลือกฝานเปลือกออก
ฝานเปลือก สับแล้วก็ตำครับ วันนี้กินส้ม ช่วงเที่ยงๆ <laughs> นะ
มังงิ้ว
การบาด
ตัวนี้ซอยขาอ่อน
ลำขาอ่อน
ซอยขาอ่อน ตำใส่กันครับหัวสิงไค ตำใส่กับหัวสิงไคเนาะ
อืม
ตัวนี้กลับมันบ่นี่
อืม
ตัวนี้
เขาหลอกกลางเขากับผานเป็นเหรียญเป็นเหรียญ
กลับเนาะ ฮะ
ฮะไปตามบานนี่
จัดการบัดนี้
เอาตัวนี้ไปตามก่อน ตัวนี้ลอกกาบด้วยตัวนี้
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอกาบก่อนนะครับนี่ซอยเป็นเหรียญเป็นเหรียญกินกับตำเมี่ยงครับ
ตัวเย็นบ่ลงไหมนะ
งาง
ขอลงไปนี่เลย
เขาต้องลงปงางตายแล้วเนาะกู
ตั้งรถมาอยู่ ขาอ่อน
ก็บอกเลยว่ากันนั่งหัวควนกันเมื่อคืนนี่เดี๋ยวชาจะเขาเบิด
มาพี่น้องมาเนี่ยกินเมี่ยงครับ
น้ำนอนเลยเมื่อคืน
หนังเจ้าอยู่
กินเมี่ยงบักงิ้ว
ไปกินกาแฟแกง่วง
มา
เมี่ยงบักงิ้วเนาะนี่เนาะ
เนี่ย
อย่างนี้
มันก็รู้ว่าไม่ได้
นี่ครับฝานเป็นเพียงเป็นเพียงนี่แหละพี่น้อง
ปวดหัว
ตัวนี้ก็
กินโซ่เนี่ยเมียกินโซ่เนี่ย
ตำ
งิ้วเนี่ย
หัวสิงไคใส่ข่าเนาะ
ลูกบอยนอนบ่เลยนี่
เมืองหลัง
มึงหนัง
ตัวนี้ก็ไก่มาพี่น้องมา
แล้วกินอะไรบ่อย
มา
พริกไหน
เมี่ยงบักงิ้วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆครับมื้อนี้สวงวาสวงวาเลยล่ะ นี่ครับ
ดีเลย
ขอห้าอยู่
ไม่ได้
เอาขามบ่ท่านอันหมูเอาจะออกไปเลยเนาะ
พอดีสมจ้ะ
อืม
มาครับมาแซ่บๆร่วมกันครับ
เมียมันยิ้วนี่ไหมพี่น้อง
อยู่ไหน รอมาก
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งคุณแม่ไปนั่ง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ให้ไอ้แบ๊วหนังตะกอนอยู่ไหนล่ะ
เฮ็ดเบิ่งได้เฮ็ดเบิ่งเด้อ คืออะไรเฮ้ย
กันไก่กับมีดนะครับเด้อ
มา
นี่ครับ
กี่ถึงบ่
พันไก่
เออ
มาเข้ามายายเข้ามาบ้านนี้มา
มามา
นั่งไว้สินะ
คุณกินมังนั่งก็บอก
ให้สิมานั่งก็หน่อย
ไอ้นี่กระย่าเนี่ยก็สิเขามากินอยู่
มากับมันนี้มานั่งอยู่
รอลงล้มเนี่ย
นี่ลุง
นั่งงาม
มาพี่น้องมาโอ้คักเลย
มันเย็นนี่เอาลงมาได้ มานั่งเนี่ยมานั่ง วันอาทิตย์เย็น มานั่งกินต่อ กินอิ่มสมอง เอ็ดข้าวแต่หู ง่ายมันหิว
ดีครับพี่น้องเอ้ย
นะครับพี่น้องข้าขนาดเลย
นี่ครับ ตำเมียงบักงิ้วนะครับ แซ่บๆเลย นี่ละครับปีนึงได้กินเทื่อนึงนะครับนี่บ่แม่นว่าได้กินคู่มื้อเด้อนี่ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
กับแก่ก็กินบ่ได้อีก
แก่ก็กินบ่ได้ มีประโยชน์หลายอย่างครับ
นี่ละนี่ละจังข้าวม่วงปลามากิน
หมากน้อยๆนี่ก็เอามาตำกินได้ครับใหญ่มากก็มียัดนุ่น มีประโยชน์หลายอย่างครับนี่บักงิ้วนี่ ยัดนุ่นยัดหมอนยัดเสื่อ
ไหนเบิด
มีประโยชน์หลายอย่างครับ มันน้อยๆนี่ก็มากินเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งคือกัน แซ่บอยู่บ่แม่ใหญ่
เฮ้ยบ่ได้ยิน แซ่บอยู่บ่อาจารย์ถาม
เนี่ย อย่าแม่หยั่งจะแม่ เจ็บเออ ถึงมาหาหน่อยเหรอ
เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ ตำเมียงกินกับบักงิ้วครับ หรือว่าอีกสูตรหนึ่งก็ตำบักงิ้วเนาะ ตำบักงิ้วครับ
นั่งกินบักนุ่นเลยเนาะ
อีกสูตรหนึ่งก็ตำ ตัวนี้เป็นเมียงเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังดีขนาดเลยรถเลย
เนาะ